สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้ Welcome to my space นะครับ <laughs> โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ตอนนี้เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะ ก่อนอื่น ขออนุญาตเคลียร์พลังงานนะครับ ขออนุญาตเคลียร์พลังงานไพ่ เคลียร์ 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 ขออนุญาตนะครับ ครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ของ ทุกคนทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาดูวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับ มีอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เมื่อกี้ น้องเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะครับ ก็ ให้ทุกคน อนุโมทนาและก็มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ โอเค อ่ะ ถัดไพ่ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงาน พลังงานของคุณก่อนว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า น้องเอ่อขอสามใบ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อ่ะ ใบแรก The Emperor The Emperor เป็นพลังงานของ ชายศักดิ์สิทธิ์ ขอใช้คำว่าชายศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งจะมีสอง สองใบ อ่า ใบหนึ่งจะเป็น The Empress อันนั้นเป็นหญิง เป็นพลังงานของหญิงศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ The Emperor เป็นพลังงานของชายศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานของ จักรพรรดินะครับ ไพ่ใบนี้คือจักรพรรดิ พลังงานของคุณเป็นคนที่ ไม่ธรรมดานะครับ มีความมั่นคง เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเป้าหมาย เป็นคนที่เด็ดขาด ทรงอำนาจ ทรงบารมี หรือบางคนก็เป็นพลังงานของ คนที่ มีคนให้ความเคารพ ให้ความนับถือ พูดง่ายๆก็คือเหมือน เป็นพลังงานของคนที่มีลูกน้องบริวาร นะครับ เป็นคนเก่ง อ่ะ เนี่ย นะครับ หรือบางคนอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดุๆ <laughs> นะครับ เป็นคนที่มีอำนาจบารมี ในตัวในพลังงานของคุณนะครับ อ่ะ ต่อไป The Hierophant เนี่ย เป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นไพ่ Major Arcana นะครับ เป็นไพ่หลัก ทั้งสองเลย เป็นพลังงานของครูครูบาอาจารย์ที่ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่รู้ว่า ภายนอกคุณเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ย ทรงอำนาจ ทรงบารมี ไม่พอ ยังอยู่ในตำแหน่งที่ ระดับพลังงานที่สูง เป็นพลังงานของคน ที่สอนคนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แสดงว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีมีคนให้ความเคารพยำเกรงนับถือ ในองค์ความรู้ใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไพ่ของ ครูบาอาจารย์ขึ้นมาประกบกับ The Emperor อืม ต่อไป อ่า สี่ไม้เท้า นะครับ สี่ไม้เท้าอันเนี้ย อืม เด่น เรื่อง ภารกิจ หรืองานของคุณหรือความมั่นคง นะครับ แต่ไพ่สำรับเนี้ย เหมือนไม้เท้าสี่ไม้เท้าเนี่ย มี มีบางคนเนี่ยที่อยู่ในกระจก อันนี้เหมือนเป็นคุณนะฮะ คนเนี้ย เหมือนเป็นคุณ ในกระจกเนี่ย เหมือนมีคนที่คอย ชี้นำแนวทาง ครูครูบาอาจารย์หรือเปล่า หรือ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของ คน ที่มีครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ย เนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น ที่คอยช่วยเหลือคอยผลักดันคุณอยู่หรือเปล่า ความรู้สึก เป็นพลังงานที่สุดยอดมาก สุดยอดยังไง ไพ่ใหญ่ขึ้นสอง ชายศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานของครูครูบาอาจารย์ และก็เนี่ย เหมือนพลังงานที่คอยผลักดันที่คอยสนับสนุนหรือว่าชี้นำ หรือว่าดึงคุณไปในทิศทาง ที่ถูกต้องที่ ที่ถูกที่ควรนะครับ อืม แสดงว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว นะครับ ไม่ว่าคุณจะตัวคนเดียวไหม หรือว่ายังไง แต่เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ที่อยู่เคียงข้างคุณ เป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะ ขอเคลียร์ เคลียร์ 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 อ่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือน ในเดือนสิงหาใช่ไหมครับ หัวข้อเราวันเนี้ย อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้น ขอสำรับนี้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ ขออนุญาตเคลียร์พลังงานก่อนนะครับ ขออนุญาตเคลียร์พลังงานไพ่ขอ set zero อ่ะ อ่ะ โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้น ใช่ไหมครับ เดือนสิงหาเนาะ อืม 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 <coughs> เอากี่ใบดี เอา ห้าใบ นะครับ โอเค เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบแล้วเนาะ แล้วก็ใต้สำรับ แน่ เมื่อกี้ เมื่อกี้เป็น The Emperor ใช่ไหม สำรับนี้ The Empress อยู่ใต้สำรับ อ่า อันนี้เป็นไพ่ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นพลังงานของ ความเป็นแม่ ความเต็มความอิ่ม หรือว่าในเดือนสิงหาคมเนี้ย มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะกำเนิดเกิดขึ้น ในสนามพลังงานของคุณ เนี่ยนะครับ ผู้หญิงที่มีลูก เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ กำเนิดขึ้น กำเนิดเกิดขึ้นกับคุณนะครับ บางเรื่องแต่ น้องมองว่า มันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่มีคุณค่า มันเป็นเรื่อง เรื่องของความภาคภูมิใจอะไรบางอย่าง นะครับ เป็นพลังงานของ ผู้หญิงนะครับ ใต้สำรับเป็นพลังงานของ หญิงศักดิ์สิทธิ์อ่ะขอใช้คำนี้แล้วกัน เมื่อกี้ชายศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมา หญิงศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นมาแสดงว่าพลังงานในตัวคุณเนี่ย สมดุลแล้วนะครับ balance นะครับ มีทั้งความอ่อนโยน ในสนามพลังงานของคุณ แล้วก็มีถึงมีความแข็งแกร่ง รักตัวเอง ปกป้องตัวเอง สมบูรณ์มาก สมบูรณ์แล้วก็สมดุล balance นะครับ อ่ะ โอเค งั้นเอาตัวนี้ตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ใบแรก อืมอืม น้องขอเปิดเลยเถอะ พระเจ้าจอร์จ โอ้โห ขออนุญาตขนลุกนะครับ อะไรจะขนาดนั้น The Sun นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ ออกมาอีกแล้วนะครับ อืม เป็นพลังงานที่ ส่องแสง สว่าง โอ้โห มันถึงเวลาของความรุ่งโรจน์รุ่งเรือง โชติช่วงชัชวาลแล้ว ของชีวิต ของคุณ นะครับ ไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ใบนี้คือใบที่ ดีที่สุด ของสำรับออกมาปรากฏตัวอีกแล้ว นะครับ แล้วก็ <laughs> ก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิป ออกมาแทบจะทุกคลิป ออกมาแทบจะทุกคลิปจริงๆนะครับ นะลองไปลองไปดูก็ได้ ลองไป ดูคลิปของผมก็ได้นะครับ อืม มี The Sun ปรากฏ ใครที่เข้ามาก็แสดงว่า พลังงานคุณก็เป็นเช่นนั้น นะครับผม เป็นเช่นนั้นความสุขความสำเร็จ อะไรที่มันยังค้างๆคาๆอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันติดขัด มันจะถูกเปิดออกมา ด้วยพลังงานของคุณนั่นแหละ อืม ความสุขความสำเร็จสิ่งที่คุณรอคอย อะไรที่มันยังมืดมืด นะครับ ที่มันยัง ลับๆอยู่ ที่มันไม่โชว์ ที่มันไม่เคลียร์สักที มันถึงเวลาแล้วนะครับ ความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ อ่ะ อิมเพรสขึ้นมาก็ ว่าสุดยอดแล้วนะครับ The Sun ขึ้นมาอีก โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาต มูฟมาตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อไป ก็เปิดขึ้นมาเลยแล้วกัน อ่า แปดดาบ โอเค อืม แปดดาบเป็น พลังงานของการถูกมัดถูกควบคุม จมปัก นะครับ เนี่ย หรือใคร ใครไปเจออะไรหรือเปล่าที่ ที่เป็น อ่ะ ประการแรก วิบากกรรม นะครับ คนคนนี้ ในกายภาพในสิ่งที่คนอื่นมองเห็นเนี่ย เขาปกติใช่ไหม ปกตินะครับ หน้าตาเขาปกติ แต่เขาส่องไปในกระจก โดนปิดตา โดนมัดมือ โดนมัดทั้งตัวด้วย แล้วก็เป็นอีกา ขนลุก ขนผมลุกเลย ประการแรก ใครที่เจอวิบากกรรมมาหรือเปล่า ในช่วงก่อนหน้านี้ อ่า วิบากกรรมประการแรกนะครับ ประการที่สอง คุณไสยมนต์ดำ มีสองอย่าง ที่ผมรู้สึกได้ อ่า มีสองอย่าง และทีนี้ The Sun ขึ้นมาใบแรก The Sun คือไพ่หลัก สิ่งเนี้ย จะถูกเคลียร์ สิ่งนี้จะถูกเปิดออก สิ่งนี้จะถูกชำระล้าง ด้วย The Sun ไพ่ที่ใหญ่และก็ทรงอำนาจที่สุด มันถึงเวลาของความสว่างกระจ่างแจ้ง คุณจะถูก ปลดออกมาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพันธนาการ เนี่ย The Sun นะครับ มันคือการเคลียร์ได้ ชำระล้างได้ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไพ่เปิดออกมาต่อ ก็คือใบเนี้ย นะครับ โอเค อือหือ ไม่ธรรมดานะครับ The Hermit ขึ้นมา สำรับแรกเมื่อกี้ที่เราเปิดเช็คพลังงานเป็นพลังงานของ ครูครูรุครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับ มี The Hierophant ขึ้นมา Hermit ไพ่ฤาษี อืม แสดงว่าคุณจะ ยิ่งคุณจะเข้าไปสู่ความสงบสุขในจิตในใจ นะครับ แล้วก็เป็นเด็กด้วยนะฮะ ไพ่ใบเนี้ย งั้นผมมองว่าอายุคุณเนี่ยยังไม่มากหรอก คนที่เข้ามาดู <laughs> เป็นแบบนั้นไหม น่าจะไม่เกิน น่าจะไม่เกินสี่สิบ อืม หรือถ้าเกินพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ เนี่ยในรูปเป็นเด็ก เป็นเด็กที่ส่องแสงเปล่งประกาย เพราะฉะนั้น พลังงานในตัวคุณ กับสิ่งที่คนอื่นเห็นเนี่ย มันตรงกันข้าม บางคนอาจจะมองว่า คุณแบบ ก็แค่เด็กน้อยอะไรประมาณเนี้ย แต่ข้างในคุณไม่ใช่ ข้างในคุณคือเนี่ย The Hermit คือพลังงานที่ เงียบสงบแตกต่าง พลังงานอยู่ในคลื่นที่สูงนะครับ เป็นพลังงานของครูครูบาอาจารย์ เป็นพลังงานของชายศักดิ์สิทธิ์ เป็นพลังงานของหญิงศักดิ์สิทธิ์ ที่มันตรงกันข้ามกับลักษณะทางกายภาพของคุณ ถ้าใครเจอคุณมองแค่คุณผิวเผิน เขาจะไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้เลย นะครับ แล้วก็มองว่า คุณกำลังจะเข้าไปสู่ความสงบที่เพิ่มสูงขึ้น คุณจะเข้าใจชีวิต มากขึ้น เข้าใจว่าชีวิตคืออะไร มากขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีกในเดือนนี้ นะครับ อ่ะ ต่อไป สามไม้เท้า สามไม้เท้า เรื่องงานก็ขึ้นมานะครับ อืม เรื่องงานก็ขึ้นมา อ่ะ ขอน้องขอเรียงใหม่ เรื่องงานก็ขึ้นมา เปิดหมดเลยแล้วกัน <laughs> โอเค เหมือนสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานภารกิจ กิจกรรมงานอดิเรก หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่คุณวางแผนเนี่ย คุณมีไฟกับสิ่งนี้มากนะครับ คุณมี passion มากเลย ไฟติดทั้งสามสิ่งเลย หรือคุณอาจจะได้ทำงานที่ไม่ใช่แค่งานเดียว งานที่คุณวาดฝัน หรือที่คุณทำไปแล้วแหละ แล้วก็คุณกำลังมองทิศทาง คุณมีไฟอ่ะ มันเหมือนงานเนี้ยจะมีการขับเคลื่อน เหมือนความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จในเรื่องของงานน่ะ ที่จะมีการขับเคลื่อนต่อไป เนี่ย ขอเอาเดอะซันไว้ตรงกลางเลยนะฮะ อืม โอ้โห สุดยอดมากเลย ใครที่เข้ามาดูวันเนี้ย แสดงว่าถึงเวลาแล้วนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนสิงหา อันนี้คือ Death and Rebirth หมายถึงว่า ตายแล้วเกิดใหม่ในร่างเดิม ก่อกำเนิดเกิดสิ่งใหม่ ขนลุกเลยนะครับ เมื่อกี้ <laughs> ผมเพิ่งพูดไปว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กำเนิด เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยนะครับ สิบสาม มันคือการสิ้นสุด ของ บางสิ่งบางอย่างหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผมขออนุญาตมองว่ามันเป็นเรื่องของความทุกข์ความทรมาน หรือจบสิ้นวิบากกรรม คุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆที่บางคนอาจจะโดนมานะครับ ก็ มันจะสิ้นสุดลงแล้วนะ เนี่ย ความทุกข์การถูกมัด การถูกบีบ ถูกเค้น ถูกบังคับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิบากกรรม ก็ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้อาจจะมีคน ทำมนต์คุณไสยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ มันถึงเวลาของการที่จะสิ้นสุดของความเนี่ย ของความทุกข์ นะครับ การถูกบีบ ถูกกด เนี่ย จากดวงชะตาจากกรรม หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ มันเหมือนมันจะสิ้นสุด มันเหมือนคุณจะได้ตายแล้วก็เกิดใหม่ในร่างเดิม สิ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นมา หลังจากเนี้ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ มันคือความสุขครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันแสงสว่างอะ แล้วก็งานคุณเด่นมาก สิ่งที่คุณมองไว้วางแผนไว้ คุณมีไฟกับมัน คุณไปให้สุดเลยนะครับ อ่า คิดวางแผนว่า โอเค มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาที่จะมีการขับเคลื่อน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณคิดหรืออะไรอยู่ อ่ะ ที่คุณคิดที่คุณมองมานานและสักพัก ลงมือทำเลยนะครับ ถ้า ถ้าคุณประเมินแล้วว่ามันโอเค มันไม่มีความเสี่ยง คุณไปเลยนะครับ ไปกับความสุขของคุณนั่นแหละ อืม เดอะซันขึ้นมาแล้วนะครับ เดอะซันขึ้นมาแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> อืม ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อ่ะ น้องขอเรียงใหม่หน่อย อืม ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ยินดีด้วย พลังงานใคร ใครคนที่เข้ามาดูวันนี้ รวมถึงตัวผมด้วย ผมก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน นะครับ อืม ถึงเวลา ที่ คุณจะมีความสุข ถึงเวลาที่มันผูก มันมัด มันกด มันคั้น มันบีบคุณเนี่ย อาจจะเป็นทั้งวิบากกรรม อาจจะเป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวร หรือแม้แต่ คุณไสยมนต์ดำที่ บางคนอาจจะเจอมานะครับ มันจะเคลียร์ ในเดือนนี้เผลอๆเคลียร์วันนี้เลยก็ได้ เผลอๆเคลียร์วันนี้เคลียร์ตั้งแต่วันที่คุณได้เข้ามาดูเนี่ย เคลียร์วันนี้นะครับ อืม มันเหมือนเป็นการ Death and Rebirth สิ้นสุด สิ้นสุดสิ่งนี้และกำเนิดเกิดบางสิ่งบางอย่างที่จะมีคุณค่ามากเลยต่อไป อาจจะเป็นงานของคุณก็ได้ พลังงานใหม่ๆ ที่กำลังจะก่อเกิดในด้านของการทำงานนะครับ ที่จะนำคุณไปสู่ความ รุ่งโรจน์ที่สุดของชีวิต และเป็นพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ด้วยตัวคุณ ที่กำลังจะเปิดออกมา อาจจะเป็นความสงบ หรือองค์ความรู้ปัญญาบางบางสิ่งบางอย่าง ที่จะก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนสิงหาคม นะครับ ถ้า คุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณก็ รับเอา รับเอา รับเอาความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรือง นะครับ รับเอา พลังงานแห่งการเคลียร์ชำระล้างวิบากกรรม นะครับผม ความทุกข์ ที่มันมัดมันตราตรึงถึงเวลาแล้ว ที่มันจะเคลียร์ได้ ตายแล้วเกิดใหม่ การงานเด่น การงานเด่นมี passion ความสงบสุข พลังงานของความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อืม หรือคุณลองสวดมนต์นั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดูก็ได้นะครับ แผ่เมตตา นะครับ อาจจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้คุณ เนี่ย เข้าสู่เดอะซันได้ได้เร็วขึ้นไปอีก นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่อ่า support หรือว่ามีการโอนค่าขนมค่าชากาแฟมานะครับ ใน ใน ข้อความด้านล่างนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ที่กดดูก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่สนับสนุนกัน ขอบคุณที่เข้ามาดู พื้นที่แห่งความสุขนี้นะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่อย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตาม กดติดตามน้องด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เห็นแล้วดีใจมากเลยอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ